สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นงานดาบมาอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานดาบปลายแหลมนะ หรือว่าจะเป็นดาบโต้หน้าลูกไก่ แล้วก็จะเป็นดาบหลวงนั่นเองค่ะ และก็ยังจะมีเป็นดาบหน้า เป็นปลายเขาเรียกว่าเป็นปลายจรดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าจะแนะนำถูกกันไหมนะคะ วันนี้เพราะว่าค่อนข้างมีหลายทรงมากๆค่ะสำหรับถ้าแนะนำผิดไปหรือว่าเรียกทรงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถ พี พี เอฟ ซี สามารถชี้แจงหรือว่าแนะนำได้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานดาบนะคะ ที่มาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ ตรงนี้ วันนี้มาพร้อมกับชุดกี่เพ้านะคะ เพราะว่าเลิกงานมาก็รีบมาอัดคลิปให้ พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยค่ะสำหรับเล่มแรกของเรานะคะ เป็นทรงปลายแหลมเป็นงานขัดขาวค่ะ สันจั่วนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนส่งฟรีนะคะ ตรงนี้กับงานดาบเล่มแรกของเรานะคะ เป็นชุดงาน หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สองค่ะ เป็นงานผิวดำนะคะ ก็จะเป็นทรง หน้าโต้ลูกไก่นั่นเองค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดหก นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆที่พลาดในส่วนของคลิปดาบเมื่อ คลิปก่อนไปนะคะ วันนี้พี่ช่างจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้ทรงไหนก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ ตรงนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ค่ะ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ทุกเล่มจะเป็นสันจั่วนะคะ ตรงนี้กับงานดาบของเราเล่มที่สามนั่นเองค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับค่อนข้างเยอะหรือว่ารับหลายๆใบเรามีส่วนลดให้นะคะ ตรงนี้ และทางร้านเราก็จะบริการส่งให้ฟรีด้วยนะคะ มาต่อกันเล่มที่สี่ค่ะ เป็นงานดาบหลวงของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราที่มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ห้าก็ยังเป็นทรงดาบหลวงอยู่นะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรี แล้วก็ทางร้านมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอน วันนี้ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้ก็จะเป็น ทรงเหมือนคล้ายๆหัวปลาไหลนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่หกของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้วและด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่หกของเราที่เป็นหัวปลาไหลนะคะ หรือว่าเป็นปลายจรดนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สามารถใช้เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง ห้า เพิ่มเพื่อน add LINE มาได้เลยค่ะ และก็เล่มที่แปดค่ะ เล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ก็ยังเป็นหัวจรดอยู่นะคะ หรือว่าเป็นหัวปลาไหลนั่นเองค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ สันหนาเจ็ดมิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะ และด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็แนะนำครบกันแปดเล่มแล้วค่ะ สำหรับงานดาบไทยของเรา สนอกสนใจงานดาบเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์ มีดดาบไทย มีเพียงแค่ Facebook เดียวนะคะ และก็สามารถทักแชททักไลน์มาได้เลยนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง ห้า ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ